ส่งจีน
เออ
เขาขาย14 บาทอ่ะ
14 บาทต่อชิ้นค่ะเขาแจ้งว่า14 บาทต่อชิ้นค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวตอนที่เราสัมภาษณ์คุณเทพรักษ์
ค่ะ
ประธานสภาที่ปรึกษาสมาคมร้านขายยา
ค่ะ
คุณเทพรักษ์เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานมีการประชุมใหญ่สมาคมร้านขายยามาประชุมจากทั่วประเทศ
อืม
คนเยอะที่ไบเทคบางนา
ค่ะ
ทีนี้เพื่อที่จะรปภ.สุขอนามัยของผู้เข้าประชุม
ใช่ต้องดูแลไง
ดังนั้นจึงต้องจัดเจลไว้ล้างมืออย่างครบถ้วนดังนั้นจึงต้องจัดหน้ากากอนามัยให้ครบคน
เพราะว่าเขาเตรียมมาแล้วมันไม่พอต้องซื้อเพิ่ม
ปรากฏว่า แม้กระทั่งสมาคมร้านขายยาก็ไม่มี
ต้องไปซื้อตลาดมืด
ที นี้ส่วนหนึ่งบริษัทยาเขาก็อนุเคราะห์เขาก็ไปควานหามาจากไหนไม่ทราบ
ก็ได้มาจำนวนนึงอ่ะ
ได้มาจำนวนหนึ่งไม่พอ
มันไม่พอ
เมื่อไม่พอสมาคมร้านขายยา ต้องซื้อหน้ากากจากตลาดมืด กล่องละ800
50 ชิ้นตกเขาคำนวณให้เราแล้ว16 บาท
14 บาท
16 บาท
เอา 16 บาท
ก็ซื้อน้อยไงนะร้านชิ้น14 บาทอันนี้ซื้อเป็นกล่องก็16 บาท
16 บาท
เออ
ซื้อแหล่งเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าซื้อแหล่งเดียวกันว่า16 บาทเนี่ยรายย่อยไงรายย่อยไง
ไอ้ตัวเลข 14 16ก็ใกล้เคียงนะ
เออแต่มีบางคนบอกว่าร้านยาขาย25 บาท
แล้วประทานโทษนะบริษัทยาบางบริษัทที่ให้ความอนุเคราะห์สมาคมร้านขายยาควานหาหน้ากากมาให้เผลอๆ
ก็ไปซื้อมา 800นั่นแหละ
บริษัทยา เผลอๆจะซื้อจากตลาดมืด
ก็ไปซื้อมา800นั่นแหละ
แสดงว่ามันมีตลาดมืดจริง
เออ กระทรวงพาณิชย์รู้ไหม กรมการค้าภายในทราบไหมคะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ เหนือสิ่งอื่นใดนะก็ในเมื่อหน้ากาก
อืม
คุณภาพสูงเกรดใช้ทางการแพทย์ได้ มีปัญหาวัตถุดิบต้องนำเข้าจากต่างประเทศ จีนผู้ส่งออกวัตถุดิบ รายใหญ่ของโลกไม่ขายละไต้หวันก็เป็นผู้ส่งออกวัตถุดิบหน้ากากอีกรายหนึ่งแต่เริ่มแบ่งขายบางส่วน
ก็แบ่งขายบางส่วน ใช่
และโขกราคา
แน่นอน
อินโดนีเซียก็เริ่มจะไม่ขายก็เริ่มจะโขกราคา
อืม
ดังนั้นผู้ผลิตในประเทศย่อมมีปัญหาวัตถุดิบทั้งขาดแคลนและราคาแพง
อืม
ก้มแก้วไปไหน คุณเอาอะไรคิดเนี่ยคุณบอกว่า2.50 บาท ถ้าเกิน2.50 บาทผมจับนะติดคุกนะ
แล้วราคาต้นทุนมันเท่าไหร่คะ
ก็ทำไมไม่แบ่งเงินที่จะแจก 2,000 บาทต่อคน
อืม
ถ้า10 ล้านคนก็ 20,000 ล้านแบ่งแค่เศษเงินบางส่วนของ
อืม
20,000 ล้านเนี่ยมาจ่ายเงินอุดหนุนผู้ผลิตในประเทศซะ
ต้นทุนมันจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ใส่ส่วนต่างตรงนั้นไป
ไม่แน่นะไม่แน่โรงงานอาจจะกลับมาผลิตเกิน 100% ก็ได้ ไม่แน่นะไอ้ของใต้ดินอาจจะโผล่พุดพุดพุดขึ้นมาก็ได้
คือหลายโรงงานต้องบอกตรงๆนะเท่าที่ทราบเนี่ยหลายโรงงานเขาไม่ผลิตเพราะว่าเขารับต้นทุนตรงนี้ไม่ไหว
หรือถ้าผลิตก็ขายผ่านช่องทางสีเทา
เอาก็ต้นทุนมันสูงอะ
สกัดตัวเองออกจากวงจรไป
ถูกต้องอ่ะ
ก็เขาขายไม่ได้
มันค่อยๆแฉกันออกมาแล้วนะคะ
เหมือนอย่างเนี้ยผมไม่เข้าใจจริงๆนะเหมือนอย่างเนี้ยเหมือนอย่าง รัฐบาลเอาเงิน225ล้านบาทไปให้กระทรวงมหาดไทยเพื่อส่งต่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ผ่านต่อไปอีกถึงบรรดาชาวบ้านร้านตลาด ช่วยกันตัดเย็บหน้ากากอนามัยชนิดผ้าแจกจ่ายนิดหนึ่ง
แบบผ้า ต้นทุนจะถูกหน่อยตรงนั้นเขาบอกให้ชาวบ้านทำ
ประธานโทษนะ
ค่ะ
ถูกเหรอ ไอ้นั่นคุม2.50 บาทใช่ไหม
ใช่
แต่นี่เขาให้งบไป4.50 บาท
ก็15 บาท20 บาทอะแต่ผ้าไงมันต้องเย็บ
ไม่ เขาให้งบ
225 ล้าน
กระทรวงมหาดไทยผ่านไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและไปที่ชาวบ้านเนี่ย
ใช่
เขาให้งบไปชิ้นละ4.50 บาท
ค่ะ
แต่เป็นชนิดผ้า
ชนิดผ้า
แต่คราวนี้1นะ4.50 บาทนะแพงกว่าไอ้11โรงงาน ที่ต้องขายตามประกาศของพาณิชย์นะแต่ขณะเดียวกัน กระทรวงมหาดไทยจะต้องจัดวิทยากรจัดอสม.
ไปเทรนไงไปอบรมไงให้ทำ
นะ เดินสายจัดอบรมชาวบ้านในเรื่องของการตัดเย็บหน้ากากอนามัยจะตัดเย็บอย่างไรและที่สำคัญที่สุดเพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่สาธารณสุขกำหนดคุณต้องทำอย่างนี้ตัดเย็บอย่างนี้ใช้วัสดุอย่างนี้
สอน ต้องทำยังไง ใช้ผ้าแบบไหน
ผมว่านะกว่าจะไปสอนเขาเสร็จอะ
สั่งโรงงานทำเหอะแล้วจ่ายตังค์อุดหนุนไป
กว่าจะสอนชาวบ้านเขา ตัดเย็บผ้า กระดาษไอ้หน้ากากอนามัยเสร็จอะมันใช้เวลานานแค่ไหน
สั่งโรงงานไหมแล้วให้เงินอุดหนุนไปดีกว่าไหม ง่ายกว่านะ
ผมว่านะที่กระทรวง อุตสาหกรรมที่คุณสุริยะเสนอนะมัน work ที่สุดแล้วก็คือเอาโรงงานสิ่งทอที่มีอยู่ในระบบนี่แหละ
ขอความร่วมมือเขาให้มาทำให้มาอะไรมันก็ทำได้เร็วด้วยนะเพราะมันกระบวนการของโรงงาน
เป็นระบบโรงงานภายใน1เดือนปั๊มได้เป็น30ชิ้น
เขา
30ล้านชิ้นเลย
ใช่เขาทำได้เพราะระบบโรงงานแล้วขอความร่วมมือด้วยไง
ก็รู้สึกว่าทางซีกของกระทรวงอุตสาหกรรมเขาจะให้โรงงานชิ้นละ5 บาท
ค่ะ
เขาบอกแพง
แพงไป
ให้ชาวบ้านทำผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
4.50 บาทแล้วเดือนได้กี่ชิ้นคะ
4.50 ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ยังไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเขาแก้ปัญหาอะไรของเขาเนี่ย
โอ้ยอันนี้แค่เรื่องหน้ากากอนามัยเรื่องเดียวนะ
พอเหอะ
ยังวุ่นขนาดนี้
พอเหอะที่จริงนะมีดาราคนหนึ่งโอ้โหสุดๆเลยไม่เอาแล้วไม่เอาพอจบไป
อะ